หมอทำศัลยกรรมปากมาแล้วนะคะ มากกว่า10,000เคสเลยค่ะ หมอเรียนจบนะคะที่ American Board of Aesthetic Medicine นะคะ หมอก็ดึงจุดเด่นที่มาปรับปรุง แล้วก็มาประยุกต์ใช้กับคนเอเชียให้มากที่สุดค่ะ ซึ่งหมอพัฒนาขึ้นมาก็คือ distraction technique with GCT เรามาสวยแล้วเนี่ย เราไม่ได้อยากจะเจ็บ พัฒนาเทคนิคที่ทำให้คนไข้รู้สึกสบายในการฉีดยาชาที่สุดต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ในสิ่งที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงชัญญา ลีฬหะสุวรรณค่ะ หรือว่าจะเรียกสั้นๆว่าหมอเกียร์ก็ได้ค่ะ ประจำอยู่ที่ Better Me Clinic by Dr.Chanya ค่ะ คนทั่วไปนะคะจะรู้จักหมอเนี่ยในนามของการที่ทำศัลยกรรมปากที่เยอะที่สุดในประเทศเลยค่ะ ทำศัลยกรรมปากมาแล้วนะคะ มากกว่า10,000เคส หมอทำปากกระจับเองค่ะ เพราะว่าคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่จะติดหมอ หมอเนี่ยจะมีฝีเย็บที่ละเอียดมากๆนะคะ แล้วก็จะใจเย็นกับคนไข้มากๆ คนไข้ก็เลยชอบมาทำด้วยค่ะ ที่หมอสนใจเรื่องความงามเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าความงามกับผู้หญิงเนี่ยเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะคะ เรามีเทคนิคที่เราสามารถทำให้คนไข้เนี่ยสวยขึ้นแบบธรรมชาติ ไม่เวอร์ไม่โป๊ะได้นะคะ สวยเนียนๆ หมอก็เลยคิดว่าหมออยากจะถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ที่หมอไปเรียนมาให้กับสาวๆของหมอค่ะ หมอเรียนจบนะคะที่ American Board of Aesthetic Medicine นะคะ ทั้งเรียนจบแล้วก็เป็นอาจารย์ของสถาบันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ไปเรียนต่อที่เกาหลีด้านศัลยกรรมความงามนะคะ Korean College of Cosmetic Surgery and Medicine ค่ะ การที่หมอได้ไปเรียนนะคะ ทั้งที่อเมริกาและก็ทั้งที่เกาหลีเนี่ย คือมันเป็นองค์ความรู้ที่หมอว่าแตกต่าง ความสวยของฝรั่งเนี่ยเขามองกันยังไง หรือว่าแม้กระทั่งหมอไปสอนที่ดูไบนะคะ ที่ Middle East Region เนี่ยเขาก็จะมีองค์ความรู้หรือว่าความสวยงามที่แตกต่างจากที่เรามุมมองที่เรามองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็ดึงจุดเด่นนะคะ แล้วก็จุดด้อยต่างๆที่มาปรับปรุง แล้วก็มาประยุกต์ใช้กับคนเอเชียให้มากที่สุดค่ะ คือหมอมองว่าคือเราอะไม่อยากให้เราชอบหรือว่าอยากจะเป็นคนอื่นนะคะ เราต้องสวยในแบบตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเพศทางเลือกอะไรก็ตามอะค่ะ หลักๆเลยคือเราต้องมีความรักตัวเอง ถ้าเรารักตัวเองเรามั่นใจในตัวเองอะออร่ามันจะออก เราก็จะสวยในแบบของเรา แต่ว่าในเรื่องของศัลยกรรมนะคะ เทรนด์ก็ไปเร็วมาเร็วเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราสามารถตามเทรนด์ได้นะคะ แต่ว่าหมอก็แนะนำว่าให้คิดดีๆ ตัดสินใจดีๆก่อน สิ่งที่หมอ concern ที่สุดเลยนะ ก็คือว่าในเรื่องของความเจ็บนะคะ เพราะว่าเวลาเรามาสวยแล้วเนี่ย เราไม่ได้อยากจะเจ็บ เพราะฉะนั้นหมอเลยพัฒนาเทคนิคที่ทำให้คนไข้รู้สึกสบายในการฉีดยาชาที่สุด รู้สึกน้อยที่สุด รู้สึกเจ็บน้อยที่สุดเนี่ยค่ะ ซึ่งเทคนิคที่หมอพัฒนาขึ้นมาก็คือ distraction technique with GCT ค่ะ คนไข้ก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันแบบว้าวมากที่แบบรู้สึกแบบน้อยมากๆ รู้สึกแทบไม่ถึงการที่แบบตอนเข็มทิ่มลงไปเลย เวลาหมอให้คำปรึกษาคนไข้นะคะ หมอก็จะรับฟังปัญหาของเขาก่อน ว่าสิ่งที่เขามาหาเราสิ่งที่เขาอยากจะแก้ไข สิ่งที่เขาอยากจะเป็นคืออะไร ก็จะให้เขาเล่าต้องของแบบ self-esteem นะคะ การรักตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญก็คือทรงที่อยากได้เนี่ยจะพูดยังไงก็ได้ให้คนไข้อยากได้ธรรมชาติ ไม่อยากได้เวอร์ เพราะว่าหมอเนี่ยทำมาเยอะมากๆแล้วค่ะศัลยกรรมเนี่ยคนที่เคยทำกับหมอแล้วทำเวอร์คือหมอก็ตามใจคนไข้อะทำเวอร์อะทุกวันนี้ก็กลับมาว่าคุณหมอคะขอมาเปลี่ยนให้เป็นธรรมชาติได้ไหมนะคะ หมอจะค่อนข้างใจเย็นมากๆในการที่จะเย็บนะคะ ถ้าไม่สวยหมอก็จะไม่ให้ลุกจากเตียงเลย บางทีแบบเคสที่ยากมากๆเนี่ย2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็คือต้องอยู่กับคนไข้ คนไข้ต้องสวยก่อนถึงจะลุกจากเตียงนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นสาเหตุหลักเลยที่คนไข้เนี่ยรู้สึกว่าชอบฝีเย็บที่หมอทำปากกระจับให้ก็เลยมาทำศัลยกรรมปากกับหมอค่ะ สิ่งที่ทำให้คนไข้ไว้วางใจหมอที่สุดนะคะ ก็คือหมอ ให้คำปรึกษาเอง แล้วก็พูดอย่างตรงไปตรงมาไม่ขายฝันคนไข้นะคะ ถ้ามันได้หมอก็จะบอกว่าได้ ถ้ามันไม่ได้หมอก็จะบอกว่าไม่ได้ แล้วก็เวลาคนไข้มาหาหมอค่ะ หมอจะสามารถดูแลให้เขาได้ค่อนข้างที่จะครบแล้วก็หลากหลายนะคะ ปากก็ได้ จมูกก็ได้ ตาก็ได้ คางก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่คนไข้จะได้ไปจากคลินิกเราเลยนะคะ 1 คือเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ในสิ่งที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลง เช่นเขาเข้ามาอยากจะสวยขึ้น อยากจะหน้าหวานขึ้น อยากจะมีปากที่สวยขึ้น เป็นธรรมชาติมากขึ้น เขาเดินเข้ามาแล้วเขาเดินออกไปเขาต้องได้ในสิ่งที่เขาต้องการ แต่มากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับความปลอดภัยของเขาด้วยค่ะ เคล็ดลับในการดูแลตัวเองของหมอนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าก็จะต้องดูแลตัวเองตลอดเวลานะคะ เพราะว่าคนไข้ก็อยากจะมาหาคุณหมอที่ไม่ได้ดูโทรมหรือว่าไม่ได้ดูแก่นะคะ เพราะฉะนั้นโบท็อกฟิลเลอร์นะคะ เมโสหน้าใสทุกอย่างจะต้องเข้า แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ต้องออกกำลังแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยค่ะ HDcare ในมุมมองของหมอนะคะ หมอมองว่าเหมือนเป็นผู้ช่วยหมอนะคะ เวลาที่เราตอบคนไข้เนี่ย ถ้าเราตอบคนเดียวเราอาจจะตอบไม่ไหว แต่ว่าทาง HDcare เนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องของระบบในการตอบคนไข้นะคะ ข้อมูลทุกอย่างก็ตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็ตามจริง เพราะว่าเป็นข้อมูลจากหมอนะคะ แล้วก็ในเรื่องของราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบไม่มีปิดบัง โดยแม้กระทั่งตัวหมอเองก็ยังเคยแบบ ใช้บริการของ HD เวลาเราจองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะจองผ่านเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือเนาะเพราะว่ามีความจริงใจนะคะแล้วก็ตรงไปตรงมาแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเนาะก็เป็นสาเหตุที่หมอรู้สึกว่าอยากจะมาร่วมงานแล้วก็ยินดีที่จะมาร่วมงานกับ HDcare ค่ะ ถ้าใครอยากมาทำสวยกับหมอที่ Better Me Clinic นะคะ สามารถจองผ่าน HDcare ได้เลยค่ะ จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็การบริการที่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ